สวัสดีครับ ผมนายอัศนีรสนิ่ม ตำแหน่งเจ้าหน้าที่บริหารงานทั่วไป ยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel กองสวัสดิการแรงงาน กับการนำเสนอข่าวสารประจำสัปดาห์ที่ สาม ของเดือนมิถุนายน มาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกกันเลยครับ รองอธิบดีกสรเข้าร่วมประชุมให้ข้อมูล ข้อเสนอแนะ และแลกเปลี่ยนข้อคิดเห็นกับมูลนิธิคลังสมองวปอเพื่อสังคม วันจันทร์ที่ สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยสิบหก เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีนายนิยมสองแก้ว อธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน มอบหมายให้ ว่าที่ร้อยตรีสมศักดิ์พรหมดำ รองอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เข้าร่วมประชุมให้ข้อมูล ข้อเสนอแนะ และแลกเปลี่ยนข้อคิดเห็นกับมูลนิธิคลังสมองวปอเพื่อสังคม ในประเด็นการศึกษาเรื่อง การบูรณาการเพื่อการพัฒนา และเสริมสร้างศักยภาพมนุษย์ช่วงปฐมวัย ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก เพื่อทราบแนวทางการบูรณาการ เพื่อควบคุมกำกับดูแล ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กในพื้นที่ต่างๆ ปัจจัยเสริมการดำเนินการ ข้อสังเกต หรือปัจจัยเสี่ยง และข้อเสนอแนะในการพัฒนา โดยมีนางดาราพันธ์นิธิสิริกุล ผู้อำนวยการกลุ่มงานส่งเสริมสวัสดิการแรงงาน กองสวัสดิการแรงงาน ร่วมให้ข้อมูล ณ วิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักร กสว ส่งเสริมประชาสัมพันธ์ การจัดตั้งสหกรณ์ออมทรัพย์ ในสถานประกอบกิจการ พื้นที่จังหวัดสมุทรปราการ วันจันทร์ที่ สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยสิบหก กองสวัสดิการแรงงาน โดยกลุ่มงานกองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงาน ร่วมกับสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสมุทรปราการ และสำนักงานสหกรณ์จังหวัดสมุทรปราการ เข้าส่งเสริมการจัดตั้งสหกรณ์ในสถานประกอบกิจการได้แก่ บริษัทดีไซน์ออลเทอร์เนทีฟจำกัด จังหวัดสมุทรปราการ บริษัทประกอบกิจการ การทำเฟอร์นิเจอร์ในห้องปฏิบัติการ ห้องทดลอง และห้องวิจัย มีลูกจ้างทั้งหมดจำนวน สองร้อยสิบเจ็ด คน โดยมีผู้อำนวยการกลุ่มงานกองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงาน และผู้อำนวยการกลุ่มจัดตั้งและส่งเสริมสหกรณ์ได้ประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับหลักเกณฑ์ ขั้นตอนต่างๆ ในการจัดตั้งสหกรณ์ให้แก่สถานประกอบกิจการ ผู้เข้าร่วมรับฟังประกอบด้วย ประธานกรรมการบริษัท ผู้บริหารบริษัท เลขานุการ และฝ่ายบุคคล รวมจำนวน สิบ คน ซึ่งบริษัทให้ความสนใจ สอบถามข้อมูลและรายละเอียดต่างๆ ในการจัดตั้งสหกรณ์ออมทรัพย์ พร้อมแลกเปลี่ยนความคิดเห็นข้อเสนอแนะต่างๆ และบริษัทมีความพร้อมที่จะจัดตั้งสหกรณ์เพื่อเป็นแหล่งเงินออม และเงินทุนให้แก่ลูกจ้างในสถานประกอบกิจการ หากสหกรณ์เตรียมเอกสารพร้อมเรียบร้อยเมื่อไหร่ จะติดต่อประสานกับทางสำนักงานสหกรณ์จังหวัดสมุทรปราการต่อไป กสว ประชุมคณะอนุกรรมการพิจารณาเงินกู้กองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงานครั้งที่ ห้า ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันอังคารที่ ยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยสิบหก เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที ว่าที่ร้อยตรีสมศักดิ์คมดำ รองอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เป็นประธานการประชุมคณะอนุกรรมการพิจารณาเงินกู้กองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงานครั้งที่ ห้า ประจำปี สองพันห้าร้อยสิบหก ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ ผู้เข้าร่วมประชุมประกอบด้วย ผู้ทรงคุณวุฒิ ผู้แทนกรมบัญชีกลาง ผู้แทนกรมส่งเสริมสหกรณ์ ผู้แทนสำนักงบประมาณ ผู้แทนฝ่ายนายจ้าง ผู้แทนฝ่ายลูกจ้าง ผู้อำนวยการกองนิติการ ผู้อำนวยการกองสวัสดิการแรงงาน และผู้อำนวยการกลุ่มงานกองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงาน การประชุมดังกล่าว เพื่ออนุมัติคำขอกู้เงินกองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงาน โครงการเงินกู้เติมสุขเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตแรงงาน ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยสิบหก ให้แก่สหกรณ์เครดิตยูเนียนยูนิเวอร์แซลชัยภูมิจำกัดจำนวน ห้า ล้านบาท และโครงการเงินกู้กองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงาน ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยสิบหก ให้แก่สหกรณ์ออมทรัพย์โรงแรมรอยัลออคิดเชอราตันจำกัดจำนวน ห้า ล้านบาท และพิจารณากลั่นกรองคำขอกู้เงินกองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงาน โครงการเงินกู้เติมสุขเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตแรงงาน ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยสิบหก ของสหกรณ์เครดิตยูเนียนยมดาสมบูรณ์จำกัดจำนวน สิบ ล้านบาท สหกรณ์ออมทรัพย์ผู้ผลิตเครื่องปรับอากาศ เอ็ม ซี พี ประเทศไทยจำกัดจำนวน ยี่สิบ ล้านบาท และสหกรณ์ออมทรัพย์มิตซูบิชิเอเลเวเตอร์เอเชียจำกัดจำนวน ยี่สิบ ล้านบาท กสว จัดโครงการส่งเสริมสวัสดิการแรงงานสูงอายุ เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตแก่คณะกรรมการสวัสดิการในสถานประกอบกิจการพื้นที่กรุงเทพมหานคร เมื่อวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยสิบหก นายธานินทร์ พุ่มอรุณ ผู้อำนวยการกองสวัสดิการแรงงาน มอบหมายให้นางดาราพันธ์นิธิสิริกุล ผู้อำนวยการกลุ่มงานส่งเสริมสวัสดิการแรงงาน เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการส่งเสริมสวัสดิการแรงงานสูงอายุเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเสริมสร้างองค์ความรู้ด้านสวัสดิการแรงงานสำหรับลูกจ้างที่เข้าสู่วัยสูงอายุ และความรู้ด้านจิตสาธารณะ เพื่อนำไปใช้ประกอบการทำงาน ด้านการเตรียมความพร้อมให้แก่ลูกจ้างในสถานประกอบกิจการ มีผู้แทนคณะกรรมการสวัสดิการแรงงานในสถานประกอบกิจการพื้นที่กรุงเทพมหานคร เข้าร่วมจำนวน ยี่สิบ คน กิจกรรมประกอบด้วย การรับฟังบรรยาย และร่วมทำกิจกรรมกลุ่มย่อย หัวข้อเตรียมความพร้อมอย่างไร เพื่อก้าวเข้าสู่วัยสูงอายุการปรับชีวิตตามแนวคิดหลักเศรษฐกิจพอเพียง การรับฟังการบรรยายตามแนวคิดด้านจิตสาธารณะ โดยมีวิทยากรจากกรมอนามัย และวิทยากรจากกองการเจ้าหน้าที่กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน และศึกษาดูงานพร้อมทำกิจกรรมอาสา ณ ศูนย์อนุรักษ์พันธุ์เต่าทะเลกองทัพเรือ อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี โดยมีเจ้าหน้าที่ศูนย์อนุรักษ์พันธุ์เต่าทะเล บรรยายให้ความรู้เกี่ยวกับการอนุรักษ์พันธุ์เต่าทะเล แก่ผู้ร่วมทำกิจกรรมจิตอาสา กสว จัดอบรม โครงการเศรษฐกิจพอเพียงกับการเสริมสร้างความมั่นคงทางเศรษฐกิจของผู้ใช้แรงงานรุ่นที่ สี่ วันพฤหัสที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยสิบหก กองสวัสดิการแรงงานโดยกลุ่มงานกองทุนผู้ใช้แรงงานจัดโครงการเศรษฐกิจพอเพียงกับการเสริมสร้างความมั่นคงเศรษฐกิจของผู้ใช้แรงงานโดยนายนิยมสองแก้วอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานมอบหมายให้ว่าที่ร้อยตรีสมศักดิ์พรหมดำรองอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานเป็นประธานในพิธีเปิดพร้อมบรรยายเรื่องกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานกับบทบาทในการขับเคลื่อนสวัสดิการแรงงานเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของผู้ใช้แรงงานและนายธานินทร์พุ่มอรุณผู้อำนวยการกองสวัสดิการแรงงานกล่าวรายงานผู้เข้าร่วมโครงการประกอบด้วยผู้แทนสถานประกอบกิจการคณะกรรมการสวัสดิการในสถานประกอบกิจการผู้ใช้แรงงานผู้แทนสหกรณ์ออมทรัพย์จำนวนเก้าสิบคนกิจกรรมประกอบด้วยการเสวนาเรื่องการขับเคลื่อนวิถีชีวิตแบบเศรษฐกิจพอเพียงในสถานประกอบกิจการการบรรยายเรื่องการขับเคลื่อนเศรษฐกิจพอเพียงในรูปแบบของสหกรณ์ออมทรัพย์ในสถานประกอบกิจการและการบรรยายเรื่องบทบาทของกองทุนผู้ใช้แรงงานณโรงแรมคูนจังหวัดสมุทรปราการกสวเข้าร่วมงานพิธีไหว้ครูประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ศูนย์เด็กเล็กจังหวัดนครปฐมวันพฤหัสที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายธนินทร์ พุ่มอรุณผู้อำนวยการกองสวัสดิการแรงงานมอบหมายให้นางตาราพันธ์นิธิสิริกุลผู้อำนวยการศูนย์เด็กเล็กร่วมกับผู้แทนมูลนิธิสิรินธรราชวิทยาลัยในพระราชูปถัมภ์เป็นประธานฝ่ายฆราวาสพิธีไหว้ครูประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีพระครูพิพัฒน์ศรีราจารย์เจ้าวาดวัดสิรินธรเทพรัตนารามในพระราชูปถัมภ์เป็นประธานฝ่ายสงฆ์เพื่อให้เด็กปฐมวัยได้แสดงออกถึงความเคารพความกตัญญูกตเวทีต่อครูอาจารย์ผู้ซึ่งอบรมสั่งสอนดูแลเด็กให้ได้รับความรู้และเติบโตเป็นคนที่ดีมีความสามารถทำประโยชน์ให้กับสังคมต่อไปในอนาคตกสวประชุมเตรียมความพร้อมการจัดงานวันต่อต้านยาเสพติดโลกและพิธีประกาศเกียรติคุณแก่สถานประกอบกิจการที่เป็นแบบอย่างที่ดีในการบริหารจัดการปัญหายาเสพติดวันศุกร์ที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยสิบหก เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีนายธนินทร์ พุ่มอรุณผู้อำนวยการกองสวัสดิการแรงงานเป็นประธานการประชุมเตรียมความพร้อมการจัดงานวันต่อต้านยาเสพติดโลกและพิธีประกาศเกียรติคุณแก่สถานประกอบกิจการที่เป็นแบบอย่างที่ดีในการบริหารจัดการด้านยาเสพติดผู้เข้าร่วมประชุมประกอบด้วยผู้อำนวยการกลุ่มงานยุทธศาสตร์สวัสดิการแรงงานผู้อำนวยการกลุ่มงานส่งเสริมสวัสดิการแรงงานผู้อำนวยการกลุ่มงานคณะกรรมการสวัสดิการแรงงานผู้อำนวยการกลุ่มงานกองทุนผู้ใช้แรงงานหัวหน้างานบริหารทั่วไปและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องการประชุมดังกล่าวเพื่อสรุปเตรียมความพร้อมในการจัดงานกำหนดหน้าที่การดำเนินงานบุคลากรพร้อมแลกเปลี่ยนข้อเสนอแนะการจัดงานข่าวต่อไปจะเป็นการนำเสนอข่าวสารความเคลื่อนไหวการดำเนินงานของศูนย์เด็กเล็กวิทยาเขตสิรินธรราชวิทยาลัยในพระราชูปถัมภ์โดยมีกิจกรรมสำคัญดังนี้คณะทำงานตรวจประเมินกิจกรรมสถานศึกษาปลอดภัยประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก เข้ามาตรวจประเมินศูนย์เด็กเล็กวิทยาเขตสิรินธรราชวิทยาลัยในพระราชูปถัมภ์จังหวัดนครปฐมเพื่อประกอบการพิจารณาคัดเลือกสถานศึกษาตามหลักเกณฑ์และเงื่อนไขการคัดเลือกสถานศึกษาปลอดภัยประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก และทั้งหมด คือข่าวสารประจำสัปดาห์ที่สามของเดือนมิถุนายน ส องพันห้าร้อยหกสิบหก ของกองสวัสดิการแรงงาน อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ YouTube Channel กองสวัสดิการแรงงาน เพื่อที่ทุกท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆด้านสวัสดิการแรงงาน ของกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน กสร คุ้มครองสิทธิพัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า สวัสดีครับ